สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะมันก็จะมาแชร์สูตร DIY นะคะ สูตรนี้ค่ะยังใช้ได้กับผิวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าลำคอหรือว่าหลังมือนะคะ หรือสำหรับใครที่มีแว่นตาค่ะแล้วแว่นตามีรอยขีดข่วนแว่นตามัวนะคะ อยากจะให้แว่นตาใส ก็นำสูตรนี้ค่ะไปทำได้นะคะ ซึ่งบอกเลยค่ะว่าเป็นสูตรที่ง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนขั้นตอนวิธีทำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ในสูตรนี้นะคะ เราก็จะใช้เจลวาสลีนแล้วก็ยาสีฟันนะคะ จะใช้เป็นยาสีฟันยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เราใช้เจลวาสลีนครึ่งถึง1ช้อนชาค่ะ ต่อไปนะคะก็ให้เราใช้ยาสีฟัน ครึ่งถึง1ช้อนชาเช่นกันค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะก็ได้นะคะ ทุกคนใช้ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรานำแว่นตาของเราเนี่ยค่ะ ออกมาทำได้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าแว่นตาเขามีความมัวมากๆเลยค่ะทุกคน ก็ให้เราใช้คัตเตอร์บัดหรือว่าหาอะไรก็ได้นะคะทุกคน แต่ที่ส่วนผสมนะคะ ก็นำมาทาให้ทั่วแว่นตาเลยนะคะ ทาทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ จากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้สักประมาณ 5-10 นาทีค่ะ หลังจากที่ครบกำหนดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราใช้ผ้านุ่มๆเนี่ยค่ะ เช็ดให้ทั่วเลยนะคะ ค่อยๆเช็ดนะคะทุกคน อย่าใช้ผ้าที่แข็งหรือว่าหยาบนะคะ เพราะว่าจะทำให้แว่นตาของเราเป็นรอยนะคะ ก็เช็ดให้ทั่วเลยค่ะ ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้แว่นตาที่มีความใสยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็พวกรอยขีดข่วนนะคะ ก็จะหายไปแล้วก็ลดเลือนค่ะ ก็ให้เราเช็ดซ้ำอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้แว่นตาของเรามีความใสยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เราก็จะได้แว่นตาที่มีความใส และอีกสูตรที่เราจะใช้กับผิวของเรานะคะ ถ้าเราจะใช้กับหลังมือเนี่ยค่ะ ก็ให้เรานำส่วนผสมเนี่ยค่ะ ทาที่หลังมือหรือว่าใบหน้านะคะ หรือว่าลำคอของเราหรือว่าผิวของเราได้เลยนะคะ ใครที่ผิวที่แพ้ง่ายควรจะทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ เราจะรู้สึกว่าหลังมือของเราเนี่ยค่ะ มีความนุ่มมากๆเลยค่ะทุกคน ลองไปทำดูนะคะ แบบหลังมือผิวของเรานุ่มจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ผิวของเราก็จะกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ แต่อย่าลืมที่จะทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ใครที่ทำกับหลังมือใบหน้าหรือว่าลำคอนะคะ หลังจากที่ทาจนทั่วแล้วนะคะ มาร์กจนทั่วแล้วค่ะ ก็ให้เราปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ จากนั้นก็ให้เราใช้กระดาษทิชชู่สำลีหรือว่าผ้าขนหนูนะคะ เช็ดออกก่อนค่ะ ค่อยไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดหรือว่าสบู่นะคะ หรือว่าใครที่ทำกับผิวหน้าเนี่ยค่ะ ก็ล้างออกด้วยโฟมล้างหน้านะคะ จากนั้นก็ทาครีมบำรุงค่ะ ก็จะทำให้ผิวของเรานะคะ มีความชุ่มชื้น มีความอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็มีความกระจ่างใสยิ่งขึ้นค่ะ ยิ่งใครที่แบบผิวแห้งนะคะ ทุกคนแนะนำเลยค่ะ ใช้ดีมากๆสำหรับสูตรนี้นะคะ ก็ไปทดลองทำกันดูได้เลยค่ะ ใครที่มีแว่นตานะคะ ก็ลองเอามาทำดูนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะทำกับผิวของเราค่ะ ไม่ว่าจะผิวหน้าลำคอหรือว่าหลังมือหรือว่าแขนขานะคะ ก็นำสูตรนี้ไปทำได้เลยนะคะ สูตร DIY ไม่มีสูตรตายตัวค่ะทุกคน ใครที่ชอบในเรื่องของสูตร DIY นะคะ ก็ลองเปิดใจไปทดลองทำกันดูได้นะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ